เทปพลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นเทปคำพูดด้านบวกประกอบเพลงบรรเลง ที่จะช่วยปรับคลื่นสมองของผู้ฟัง ให้มีคลื่นสมองต่ำลง เกิดความสงบสบายของจิตใจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในสภาวะนี้ จิตใต้สำนึกของผู้ฟัง จะเปิดรับข้อมูลต่างๆได้เป็นอย่างดี ผู้ที่ฟังเทปนี้เสมอๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตใต้สำนึก โดยที่ตัวเองอาจจะไม่รู้สึกตัว ภาพพจน์ของตัวเองด้านบวกจะค่อยๆมีสูงขึ้น สูงขึ้น จะเกิดความรู้สึกที่ดีกับตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เกิดความเชื่อมั่นในตนเองสูงขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์สูงขึ้น มีความจำดีขึ้น มีอารมณ์ดีขึ้น มีความเคารพให้กับตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ผู้ฟังเทปม้วนนี้จะได้ประโยชน์สูงที่สุด ถ้าเปิดฟังในเวลาที่เรามีคลื่นสมองต่ำ เช่น เวลาก่อนเข้านอน เวลาตื่นนอนในเวลาเช้า หลังจากการฝึกโยคะหรือทำสมาธิ เทปนี้ไม่ควรเปิดฟังในขณะที่ขับรถหาที่นั่งหรือที่นอนสงบสงบ ที่มีสิ่งภายนอกมารบกวนจิตใจของเราน้อยที่สุด ท่านอนตายของโยคะ เป็นท่าเหมาะที่สุดสำหรับการผ่อนคลาย นอนหงาย แยกขาออกจากกันเล็กน้อย มือวางอยู่ข้างลำตัว โดยห่างจากลำตัวเล็กน้อย ฝ่ามือทั้งสองหงายขึ้น ศีรษะวางราบกับพื้นไม่หนุนหมอน ท่านี้จะช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงทุกส่วนในร่างกายได้อย่างทั่วถึง หลับตา แล้วทำตามไปดังนี้ จดจ่อกับลมหายใจของเราเท่านั้น หายใจลึกๆ ช้าๆ เวลาเราหายใจเข้า ท้องขยาย ลำตัวขยาย หน้าอกขยาย เวลาเราหายใจออก ท้องยุบ ลำตัวยุบ และหน้าอกยุบ ตัดความคิดเรื่องอื่นออกให้หมด จดจ่อกับลมหายใจของเราเท่านั้น กำมือ บีบเข้าหากันให้แน่นที่สุด คลายมือออก ผ่อนคลาย เกร็งแขน เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนของแขน และไหล่ แล้วผ่อนคลาย พยายามรู้สึกถึงความสบายของการผ่อนคลาย ขมวดคิ้ว เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนบนใบหน้า แล้วผ่อนคลาย พยายามรู้สึกถึงความสบายของการผ่อนคลายบนใบหน้า เกร็งกล้ามเนื้อจากต้นขาไปถึงปลายเท้า เกร็งให้แน่นที่สุด แล้วผ่อนคลาย พยายามรู้สึกถึงความผ่อนคลาย เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกาย แล้วผ่อนคลาย พยายามรู้สึกถึงความสบายของการผ่อนคลายทั่วทั้งตัว ผ่อนคลาย รู้สึกถึงลมหายใจที่เบาสบาย ผ่อนคลาย ทุกส่วนในร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย เวลานี้ตัวของเรารู้สึกผ่อนคลายที่สุด เท้าของเราผ่อนคลาย ขยับเท้าของเราเล็กน้อย ขาของเราผ่อนคลาย ท้องของเราผ่อนคลาย อวัยวะภายในของเราผ่อนคลายที่สุด หายใจสบายๆ ลึกๆ ช้าๆ ลำตัว หน้าอกของเราผ่อนคลาย ใบหน้า ลูกตา คิ้วของเราผ่อนคลาย อวัยวะทุกส่วนบนใบหน้าของเราผ่อนคลายที่สุด ไหล่ของเราผ่อนคลาย แขน มือ ขาของเราผ่อนคลาย จิตใจของเราเบาสบาย ผ่อนคลาย ตัวของเราเบาแสนเบา เหมือนกับไม่มีน้ำหนัก จินตนาการว่าเราเดินอยู่ตามลำพังในท้องทุ่ง ที่เขียวขจี มีอากาศบริสุทธิ์ เราสูดหายใจเอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้ามาเต็มปอด เรารู้สึกอิสระที่สุด ผ่อนคลายที่สุด เท้าของเราสัมผัสกับพื้นหญ้า พื้นดินที่เป็นธรรมชาติ เรารู้สึกได้ถึงพลังจากพื้นดิน ผ่านปลายเท้าเข้าไปยังเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา เรารู้สึกสดชื่น และแข็งแรงที่สุด เราได้ยินเสียงนกร้องที่ไพเราะ ได้ยินเสียงใบไม้ไหว เราเดินต่อไปตามลำพัง เรารู้สึกมีความสุขมาก เบื้องหน้าของเรา คือดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า เราเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนต่ำลง ต่ำลง จนลับขอบฟ้าไป แล้วเราก็นอนในท่านอนตายที่ทุ่งหญ้าแห่งนี้ อย่างสงบ ตามลำพัง เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุด อิสระที่สุด และมีความสุขมากที่สุด ทุกส่วนในร่างกายของเราผ่อนคลาย เรากำลังอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด มือขวาของเรารู้สึก หนัก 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 หนักที่สุด เหมือนมีแผ่นเหล็กใหญ่มาวางทับมือข้างขวาของเราไว้ มือข้างซ้ายของเรารู้สึก หนัก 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 หนักที่สุด เหมือนมีแผ่นเหล็กใหญ่อีกแผ่นวางทับมือข้างซ้ายของเราไว้ เวลานี้ มือข้างซ้ายและข้างขวาของเรารู้สึกหนัก จนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เวลานี้ เท้าข้างขวาของเรารู้สึกหนัก หนัก หนักที่สุด เหมือนมีลูกตุ้มเหล็กมาถ่วงเท้าข้างขวาของเราไว้ เวลานี้เท้าข้างซ้ายของเรารู้สึกหนัก หนัก หนัก หนักที่สุด เหมือนมีลูกตุ้มเหล็กหนักมาถ่วงเท้าข้างซ้ายของเราไว้ เท้าข้างซ้าย และเท้าข้างขวาของเรารู้สึกหนักมาก หนักจนเราไม่สามารถขยับเขยื้อนไปได้แล้ว เวลานี้ มือข้างขวาของเรารู้สึก ร้อน ร้อน ร้อนมาก เหมือนมีขดลวดไฟอยู่ในมือข้างขวาของเรา เวลานี้ มือข้างซ้ายของเรา รู้สึกร้อน ร้อน ร้อน ร้อนมาก เหมือนมีขดลวดไฟอยู่ในมือข้างซ้ายของเรา มือข้างขวา และมือข้างซ้ายของเรารู้สึกหนักและร้อนมาก เวลานี้เท้าข้างขวาของเรารู้สึก ร้อน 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 ร้อนมาก เหมือนมีขดลวดไฟอยู่ในเท้าข้างขวาของเรา เวลานี้เท้าข้างซ้ายของเรารู้สึกร้อน ร้อน ร้อน ร้อนมาก เหมือนมีขดลวดไฟอยู่ในเท้าข้างซ้ายของเรา มือและเท้าของเรารู้สึกหนัก และร้อนมาก เราไม่สามารถขยับเขยื้อนมือและเท้าของเราได้แล้ว ลมหายใจของเรารู้สึกเบาสบาย ผ่อนคลาย เวลานี้ ท้องของเรารู้สึกร้อน ร้อน ร้อน ร้อนมาก เหมือนกับมีน้ำที่กำลังเดือดอยู่ในท้องของเรา หน้าผากของเรารู้สึก เย็นสบาย รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่าน หน้าผากของเราเวลานี้ กำลังอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด เพื่อที่เราจะได้อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายยิ่งขึ้นไปอีก จินตนาการ ว่าเรากำลังลอยอยู่กลางมหาสมุทร ที่คลื่นลมกำลังสงบ เราจะนับถอยหลังจากยี่สิบถึงหนึ่ง ในขณะที่เรานับ น้อยลง น้อยลง เราจะจมลึกลงในมหาสมุทร ลึกลง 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 ยิ่งเราจมลึกลงเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งผ่อนคลายมากขึ้นเท่านั้น ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า ทุกส่วนในร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลาย อิสระ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นทุกที อิสระ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เรารู้สึกผ่อนคลาย อิสระ อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต สอง หนึ่ง เวลานี้ เราจมอยู่ใต้มหาสมุทร เรากำลังอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด เราถูกล้อมรอบอยู่ด้วยมหาสมุทรแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล หายใจเข้า เอาพลังแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลเข้ามาในตัวเรา หายใจออก เอาความเหนื่อยล้า ความเครียด เอาความคิดด้านลบ อารมณ์ด้านลบต่างๆ ออกไปจากตัวเราจนหมดสิ้น เวลานี้ ตัวเราเหมือนกับเป็นฟองน้ำ ที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เราซึมซับเอาพลังแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล เข้ามาในทุกเซลล์ในร่างกายของเรา พลังแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโลกในจักรวาลนี้ เป็นพลังที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตนเองสูงที่สุด เป็นพลังที่ทำให้เรามีความรัก ความเคารพให้กับตัวเอง มีความรัก ความเคารพให้กับผู้อื่น หายใจเข้า เอาพลังแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลเข้ามาในตัวเรา หายใจออก แผ่ความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนรอบข้าง ทุกคนในครอบครัว ทุกคนในที่ทำงานของเรา ทุกคนในโลก ในจักรวาลนี้ เวลานี้ เรามีร่างกายที่แข็งแรงที่สุด มีจิตใจที่เข้มแข็ง อ่อนโยน มีความเมตตากรุณา เราเป็นที่รักของคนทุกคน และเราก็รักทุกคนด้วย เพื่อที่เราจะผ่อนคลายยิ่งไปกว่านี้อีก บอกกับตัวเองว่า เมื่อเราเห็นสีม่วง เราจะเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด หรือสภาวะอัลฟา เวลานี้ เราเห็นสีแดงในจินตนาการของเรา ถ้าเรานึกถึงสีแดงไม่ออก ให้นึกถึงดอกกุหลาบสีแดง หรือแตงโม หรือมะละกอสีแดง ให้สีแดงอยู่ในจินตนาการของเราสักครู่ แล้วเห็นสีส้ม ถ้านึกถึงสีส้มไม่ออก ให้นึกถึงเปลือกส้ม สีส้ม คลื่นสมองของเรา ช้าลง ช้าลง ทุกส่วนในร่างกายของเราผ่อนคลายมากขึ้น ให้สีส้มอยู่ในความคิดของเราสักครู่ แล้วเห็นสีเหลือง ถ้านึกถึงสีเหลืองไม่ออก ให้นึกถึงเปลือกเปลือกกล้วยหอมสีเหลือง ให้สีเหลืองอยู่ในความคิดของเราสักครู่ แล้วเห็นสีเขียว ของใบไม้หรือต้นหญ้า เรารู้สึกผ่อนคลาย อิสระ ให้สีเขียวอยู่ในความคิดของเราสักครู่ แล้วเห็นสีฟ้า ของท้องฟ้าหรือท้องทะเล เวลานี้เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุด คลื่นสมองเราต่ำลง ต่ำลง ให้สีฟ้าอยู่ในความคิดของเราสักครู่ บอกกับตัวเราเองอีกครั้งว่า เมื่อเราเห็นสีม่วง เราจะเข้าสู่สภาวะอัลฟา หรือสภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด แล้วเห็นสีม่วง ถ้านึกถึงสีม่วงไม่ออก ให้นึกถึงดอกกล้วยไม้สีม่วง ให้สีม่วงอยู่ในจินตนาการของเราสักครู่ เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุด อิสระที่สุด มีความสุขที่สุด อยากแบ่งปันความสุขนี้กับคนทุกๆคน ปล่อยจิตใจของเราให้ล่องลอยไปกับเสียงเพลง เราจะบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่า ไม่มีใครในโลกนี้อีกแล้วที่เหมือนเรา เราคือเรา เรามีความภูมิใจในความเป็นตัวเรา เรามีความเคารพให้กับตัวเรา และเราก็มีความเคารพให้กับผู้อื่น เรารักตัวเรา เรารักผู้อื่น และทุกคนก็รักเรา หายใจเข้า เอาพลังแห่งความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในตัวเรา หายใจออก แผ่ความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคน เวลานี้ เรามองเข้าไปในใจจิตใจลึกๆของเรา เราพบแสงสว่างที่สดใสที่สุด เป็นแสงสว่างแห่งความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ แสงนี้ค่อยๆแผ่กว้างขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้น ยิ่งแสงนี้แผ่กว้างออกไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น เวลานี้ เราเปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลาง ของพลังแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล พลังนี้จะแผ่ออกไปสู่คนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราไปที่ไหน เราก็ทำให้คนรอบข้างของเรามีความสุข เราค่อยๆกลายเป็นคนคนใหม่ ที่มีจิตใจใหม่ เต็มไปด้วยความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เราเป็นคนที่มีความสุขที่สุด และความสุขในตัวเรา ก็แผ่ออกไปสู่คนรอบข้าง เรามีความสุขที่ทำให้คนอื่นมีความสุข เราเริ่มรู้สึกจริงๆแล้วว่า ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไม่มีใครอีกแล้วที่เหมือนเรา เราแต่ละคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถแฝงเร้นที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราเอง เป็นความสามารถที่ไม่มีใครอีกแล้วในโลกที่จะทำได้ดีเท่าเรา เราจะหาความสามารถนี้ให้พบ และพัฒนาความสามารถนี้ให้ดีที่สุด เพื่อทำประโยชน์ให้แก่ตัวเรา และมนุษยชาติได้สูงที่สุด เราจะถามตัวเราเองอยู่เสมอว่า เราจะรับใช้เพื่อนมนุษย์อย่างไรได้บ้าง เราจะทำให้คนรอบข้างของเรามีความสุขมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง ยิ่งเรามีโอกาสทำให้คนรอบข้างมีความสุขมากขึ้น เราก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้น และรู้สึกว่าตัวเราเป็นคนที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น อีกสักครู่ เราจะค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้ง จะนับหนึ่งถึงสิบ เมื่อนับถึงสิบ เราจะรู้สึกตัวอีกครั้ง เราจะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า แข็งแรง มีความรักให้กับตัวเอง และผู้อื่น อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยในชีวิตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลังต่างๆค่อยๆกลับคืนมาสู่ตัวเรา เรารู้สึกแข็งแรงที่สุด สดชื่นที่สุด มีความสุขที่สุด เรากลายเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก คิดและพูดแต่สิ่งที่เป็นบวกกับตัวเองและผู้อื่น เราจะบอกกับตัวเองทุกวันว่า ยิ่งเรามีอายุมากขึ้น เรายิ่งแข็งแรงขึ้น เรามีความสามารถสูงขึ้น มีเสน่ห์และน่ารักขึ้น มีการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต หายใจเข้า เอาพลังแห่งความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลเข้าสู่ตัวเรา หายใจออก แผ่ความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ตัวเอง และทุกสรรพสิ่งในจักรวาล หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรารู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ขยับมือ ขยับเท้า พลิกซ้ายขวา แล้วลุกขึ้น